มาแล้วนะครับผมนี่ให้ทุกคนถ่ายรูปสักนิดนึง นี่นะครับซึ่งแน่นอนนะครับวันนี้นะครับงานของเรานะครับเราจะมีพูดคุยนะครับกับน้องอาซาอย่างที่เราบอกไปนะครับแต่ว่าเราก็จะมี Q&A ด้วยแล้วก็มีเกมสนุกๆนะครับให้น้องกลัฟได้เล่นด้วยกันนะครับกับน้องอาซานะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครที่ยังไม่ได้จับจองนะครับเซต
ครับ
A กับเซต B ของเรานะครับอยากให้รีบไปจับจองเลยนะครับผมแฟนๆทุกคนนะครับ นี่ น้องอาซาครับมองกล้องหน่อยครับ
เฮ้ย
มองด้วยนี่เขาฟังรู้เรื่อง มีอะไรอยากจะถามน้องอาซาไหมครับ
ไม่เอาแล้ว
มีอะไรอยากจะถามน้องอาซาไหมครับ มีคำถามอะไรบ้าง
มีใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับน้องอาซาไหมครับถามได้
ใช่ ถามได้ครับ
ถามได้นะครับ อะไรนะครับ185ครับ อะไรนะครับ น่าจะประมาณ4 โลครึ่งได้ครับผมอ้วนมาก
คือ บูลลี่น้องนะ ไม่ได้อ้วนขนาดนั้นเขาเรียกว่ามีกล้ามมีกล้ามเขาอาจจะออกกำลังกายเยอะ
เขาเรียกว่า อวบ อวบระยะสุดท้ายอย่างนี้นะครับ
โอ้โห ดูดิเขางอนละเขางอนละ
ผมงอนนะโลก
งอนงอน อ่ะให้น้องกราฟพูดถึง vlog ของน้องอา